ผมว่าเป็นปวดเข่าใช่ไหมจริงๆ พอมาดูนิ้วอ่ะ มันกระดกนิ้วไม่ขึ้นนะ อืมเนี่ยดูดินิ้วนิ้วไม่มีแรง กระดกไม่ขึ้นเพราะว่า มันไม่มีแรง ถ้ามันไม่มีแรงอย่างเงี้ยนะมัน เวลาเดินเดินแล้วรองเท้าไปก่อนใช่ไหม ถ้าถ้า
ถ้ารองเท้าแตะ
ถ้ารองเท้าแตะมันจะไปก่อน
ก่อน
เนี่ยแต่ให้แบบให้มามารักษาด้วยกันปวดเข่าจริงๆไม่ได้ปวดนะ ถ้ามาอย่างนี้แนวนี้นะคือ อาการ หมอนรองกระดูกทับเส้นเลย แล้วก็ดูที่ขา เนี่ยนิ่มเลยเนี่ย ถ้าถ้าบางคนมันแข็งนะถ้ามันแข็งเนี่ยมันยังทับเส้นอยู่แต่ถ้ามันนิ่มเนี่ยแปลว่ามันมันมัน มันเลยจุดทับไปแล้ว นิ่มเลยนะเนี่ย นิ่มเป๊กเลย มาดู เป็นหญิงแกร่งที่ ดูว่าหลังมีปัญหาไหมอย่างเงี้ย เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อ่าเราก็ต้องหาดูเพราะส่วนใหญ่มันจะอยู่ลึกกันนะแต่ให้ให้เราไปไปตกไอ้ รถล้มมาเนาะ
รถล้มกระแทก
อืมรถล้มกระแทกด้วย นะอันนี้บางทีก็อยู่ลึกหน่อยหนึ่งบางทีมันก็ไม่ แต่ปัญหามันต้องมาดูที่ว่าบางทีก็ทับที่ตัวสะโพกด้วยก็ได้นะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ตรงนั้นนิดนึง
เนี่ย เนี่ยสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนี่ นี่เห็นไหมโอ้โหนี่สะดุ้ง เนี่ยนะ อืม อันนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อืม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แต่นี้ชัดกว่าเลยเนี่ย
ตรงนั้นน่ะเจ็บ
สะดุ้งเลย ก็แปลว่ามีปัญหาของ สลักเพชรด้วย ตัว ไอ้ เนี่ยกล้ามเนื้อ piriformis syndrome ไหมเนี่ย เจ็บเลยเหรอ อ่า ร้าวไหม เนี่ยดิ้นเลย เจ็บเลยนะ เนี่ยมันทับมากจนไม่มีแรงนะเนี่ย ตรงนี้ไม่เป็นนะ อืมดิ้นเลย อืม อืม อันนี้ก็เป็น จริงๆตรงนี้น่าจะเป็นด้วยนะเนี่ย ตรงหลังเนี่ยชัดเลยเนี่ย เนี่ยมันนูนเลยนะเนี่ย เนี่ยนูนเลยหลังนูนแข็งปัก อืม อืม ไปหาหมอก็ให้ยามากินอย่างเดียว
อืม
อืม เอาลงดิ เอาลงดิ
ใช่ค่ะ จุดเกาะ
อืม
เป็นเส้นเนี่ยพวกเส้นสะโพก
กินยาก็ไม่มันก็ ถึงว่ามันไม่ปวดนะมันกินยาแก้ปวด
ทางด้าน
มันต้องกด คือต้องขยับตรงนี้ก่อนให้มัน นิ่มนะแล้วบิดหมอนรองกระดูกเข้าไปคืนนะ
ที่เขาทำไปได้เอง
อืม มันถึงจะถ้ามันไม่ทับเส้นนะ มันก็ดีขึ้นได้นะก็มีคนเป็นแล้วก็หายอะ เออเมื่อเช้าคนนั้นก็เขามาที่ที่ก็เป็นคนแรกนะอันนั้นก็เขาก็ ก็ดีขึ้นนะ ที่ไม่มีแรงเหมือนกัน ที่ที่เป็นผู้ชายก็หายเออใช้ได้ วันนี้มีแต่คนกระดูกไม่ขึ้นนะเนี่ยอืม มันหายได้